ฝุ่น PM สองจุดห้า อันตรายมาก โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมผู้สูงอายุที่บ้านถึงไอบ่อยครั้งเมื่อฝุ่นเริ่มมากขึ้น เพราะไอตัวฝุ่นเล็กๆนี่แหละ เมื่อเราสูดเข้าไป เจ้าฝุ่นนี่แหละจะเข้าไปในปอดส่วนลึกของเรา เกิดอาการอักเสบและโรคทางเดินหายใจเรื้อรังของเรานั้น แย่ลง ไม่ว่าจะเป็นโรคหืดหอบ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคปอดอื่นๆ และที่น่ากลัวกว่านั้น มีการศึกษาพบว่าเมื่อสัมผัสฝุ่น PM สองจุดห้า นี้ ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาว จะเพิ่มอัตราเสียชีวิตในผู้สูงอายุ และเจ้าฝุ่น PM สองจุดห้า นี้ยังสามารถเข้าไปที่สมองทำให้เกิดการอักเสบและเร่งความเสื่อมของสมองของเราอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคสมองเสื่อม โรคพาร์กินสัน แล้วเราจะปกป้องพ่อแม่ของเราได้อย่างไร ข้อที่ หนึ่ง ใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีฟิลเตอร์แบบ HEPA ไม่ว่าจะเป็นในห้องนอน ห้องนั่งเล่น เพื่อลดระดับฝุ่นในบ้าน ข้อที่สอง ปิดประตู ปิดหน้าต่างให้สนิทในช่วงที่ฝุ่นเยอะๆ ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ไม่ว่าจะไปวิ่งเดินจ็อกกิ้ง หรือออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือถ้าจำเป็นที่ต้องไปจริงๆ ก็ให้ใส่หน้ากากที่เรียกว่า เอ็น เก้าสิบห้า ซึ่งจะกันฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ดีมากๆ ข้อที่สี่ ติดตามข่าวหรือเช็คระดับปริมาณฝุ่นอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ห้า สังเกตความผิดปกติของร่างกาย อย่างเช่น มีหายใจลำบาก วิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ เจ็บหน้าอก แน่นหน้าอก หายใจเหนื่อย ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายให้รีบพาพ่อแม่หรือผู้สูงอายุไปพบแพทย์ทันที และตอนนี้เพื่อนๆ ป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า อย่างไรกันบ้างก็เม้นบอกหมอหน่อย Dr pow สุขภาพดีได้ง่ายกว่าที่คิด